อัปเดตอาการเอดูอาร์โด้ โบเว่ มิดฟิลด์อิตาเลียนของฟิออเรนติน่า หลังหมดสติในเกมบิ๊กแมตช์พบอินเตอร์มิลานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เหตุการณ์สุดช็อก นาทีที่มิดฟิลด์วัย 22 ปีเนี่ย ล้มลงไปกองกับพื้น โดยมีแข้งทั้งของม่วงมหากาฬแล้วก็อินเตอร์มิลานวิ่งเข้าไปดูด้วยความตกใจนะฮะ เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยในแวดวงฟุตบอลเกิดขึ้นครั้งไหนใจหายทุกครั้งครับ เขาบอกว่าในสนามเนี่ยโบเว่มีอาการชักเกร็งนะ ทีมแพทย์แล้วก็โค้ชเนี่ยปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ เกมดังกล่าวก็ถูกยกเลิกไป เพราะว่ามีสถานการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้น แถลงการล่าสุดของฟิออเรนติน่าระบุว่าโบเว่กำลังรักษาอยู่ในห้องผู้ป่วย ICU นะครับ หลังจากเช็คอาการเบื้องต้นเนี่ยพบการไหลเวียนเลือดเป็นปกติ ทดสอบระบบประสาทและหัวใจไม่มีความเสียหาย ยังต้องประเมินอาการนะฮะว่าเหตุผลที่เจ้าตัวเนี่ยวูบเนี่ยมีภาวะโรคอะไรนะฮะ โดยเฉพาะโรคหัวใจเนี่ย คือบางคนต้องเลิกเล่นไปเลยนะฮะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตเนี่ย แต่ว่าโบเว่เนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันนะฮะว่ากองกลางรายนี้ป่วยหรือว่ามีภาวะของโรคอะไรนะฮะหลังจากวูบลงไป ก็ยืนยันก่อนว่าตอนนี้ปลอดภัยนะฮะแต่ว่ายังต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนคลิปเนี่ยก็ไปหาดูกันได้ ผมเอามาลงไม่ได้นะครับ มาดูประวัติของนักเตะรายนี้ฮะ เอดูอาร์โด โบเว่ เป็นมิดฟิลด์ที่ฟิออเรนติน่ายืมตัวมาจากโรม่านะฮะฤดูกาลนี้ลงเล่นให้ฟิออไปแล้ว 11 เกม ทำได้ 1 ประตู เป็นดีกรีนักเตะเยาวชนทีมชาติอิตาลีนะครับ ติดมาทุกชุด 16 18 20 และ U21 นะครับ อนาคตเนี่ยก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปถึงทีมชาติชุดใหญ่ เพราะว่าด้วยวัยเพียง 22 ปี แล้วก็กับฟิออเนี่ยก็ได้โอกาสในการลงสนามเยอะ ถือว่าเป็นมิดฟิลด์แนวสารพัดประโยชน์นะ คือลงเล่นได้ทุกจุดในแดนกลาง เด่นที่การไล่บอลเป็นพึ่งงานนะ ข่าวนี้ก็สร้างความตกใจให้แวดวงลูกหนังนะ ก็อัปเดตอาการล่าสุดนะครับ หมอยังไม่ได้ฟันธงว่า มีภาวะของโรคหัวใจหรือเปล่านะครับ ร่างกายเนี่ยก็ดูจะปกติกำลังหาเหตุผลและสาเหตุอยู่ว่าทำไมแข้งรายนี้ถึงวูบลงไปกลางสนามในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ